งานสัปดาห์หนังสือนะครับ ผมไปวันที่ สิบ ตุลาคม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆในช่วงกลางวันนะครับ ประมาณตอนเที่ยง คนก็ยังไม่เยอะมากพอเดินได้ ทีนี้มาดูหนังสือที่ผมได้กันครับ หนังสือประมาณ สิบสี่ เล่ม จากประมาณ สามถึงสี่ สำนักพิมพ์ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง สำนักพิมพ์แรกจะเป็น ดี เค Today Booth ดี สามสิบเอ็ด นะครับ มีครูไหวใจร้าย อานหัก เด็กยอดเก่งของโรอัลดาลนะครับ แล้วก็ชั่วนิรันดร์ ส่วนใหญ่เป็นวรรณกรรมเยาวชนครับ ต่อไปจากอ่าน หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ มีคุณหมอดูลิตเติ้ล มีคนเถื่อน และก็มีแซดิกนะครับ จากโวแตร์สองเล่มเลย ต่อไปเป็นคิวของสำนักพิมพ์ Arrow เล่มแรกเป็นอลิสในดินแดนมหัศจรรย์และกระจกทะลุมิติ ต่อไปเป็นนิทานอีสปที่คิดถึงในวัยเด็กนะครับ แล้วก็ The Old Man and the Sea ทั้งหมดก็เป็นวรรณกรรมคลาสสิกเช่นกันครับ ต่อไป Bookscape ครับ ได้กระเรียนพันตัว และ The Nickel Boys พอดีเจอรุ่นพี่ที่รู้จักก็เลยจัดมาสองเล่มครับ สุดท้ายเป็นบูธวันวิภาได้อากาธาคริสตี้มาสองเล่มครับ พยานใบ้กับแชมเปญมรณะ ที่ซื้อเก็บไว้เพราะเป็น edition เก่าครับ งานมหกรรมหนังสือแห่งชาติ จัดที่ศูนย์สิริกิติ์มีไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ยังพอมีเวลาไปดูกันได้นะครับ